ทุกคนงานเข้าแล้ว นี่น่าจะติดแล้วนะครับผม ดูว่าตัวใหญ่ไหมเอาละครับทุกคน โอ้ยเจ้ากระนุย โอ้ตื่นเต้น ตัวใหญ่มาอีกแล้วครับ คราวนี้ไม่น่าจะหลุดเพราะว่า ไม่มีหินครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู ดูรูทางเข้าครับดูหายใจเขา ไหนไหนเอ่ย นี่ ดูรูพี่น้อง นี่ดูขนาดรู พอ กำปั้นยัดเข้าไปได้ครับ จุงกระอเมบางปงกรุบเคลียครับผมสวัสดี เอฟ ซี และพี่น้องทุกคนครับวันนี้ผจญภัยบ้านนอกพามาหาปลาไหลนะครับผม มาวันนี้ไม่ธรรมดาวันนี้เจอดงปลาไหลอีกแล้วพี่น้อง ดงปลาไหลนะครับผมรูเยอะมากเลย ตามนี้ครับนี่ สุดนู่นเลยแต่รูเท่านิ้วโป้มือแบบเนี้ยเต็มไปหมดนะเต็มเลยครับสิบยี่สิบรูครับผม เพิ่งมาจอดตะกี้เนี่ยไปที่หนึ่งโคตรไกลเลยไปก็ไม่เจอเลยครับหมายอย่างดี เอ่อดินคลองนี่คือเสมอน้ำเลยมันสามารถเดินหาได้เลยแต่ไม่มีรูปลาไหลเลยครับ พอมาแวะหมายนี้ เจอตรงนี้รูหนึ่งรูใหญ่ พอสมควรนิดหนึ่งครับประมาณนี้แล้วก็ไปเจอรูใหญ่ๆแถวนู้นครับโอ้โหมุมนั้นอ่ะ เยอะเลยครับผมน่าจะเป็นรูเดียวกันแต่ไม่รู้ว่า ยังไงเดี๋ยวจะใส่ไว้ครับโอ้โหเยอะมากพี่น้องเจอแล้วนะครับดงปลาไหลเดี๋ยวดูว่าจะหมาหรือเปล่าครับดูทรงแล้วยังไม่มีใครโกยเลยเสร็จผมหมานหมานวันนี้ครับหมานหมาน ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปเดี๋ยวไปใส่รูแรกกันครับ รูแรกเคยจะมาหามิมครับผม หมายนี้ยังไม่ได้สักตัวเอ้ยสักรังครับ อ่าวันนี้เรามาหาปลาไหลดู อู้ดงปลาไหลชัดเลยพี่น้อง นี่รูแรกครับรูใหญ่อยู่สวยอยู่ครับน้ำใสเลยครับผม เขียวครับ เราจะทำการหย่อนเหยื่อ อืม เออ ได้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวเกิดไม่กินแล้วค่อยว่ากัน เนี่ยตั้งแต่รูนี้เลยครับ รูใหญ่ครับแต่ว่าตรงนี้หารูลงน้ำไม่เจอครับ อืมแล้วก็มาเจอตรงนี้ครับ สองสามที่ครับผมอู้ย เฮ้ย เขียดครับ ดูรูครับ ขนาดรูนี่ฮะ ตรงนี้อีกตรงนี้มีลึกลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับผมเดี๋ยวจะใส่ไว้สักหนึ่งสองครับ ตรงนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ตรงนี้ค่อยว่ากัน เอาละเรียบร้อยครับผม ทุกคนอันนี้เหมือนจะกินแล้วครับ เชือกขยับครับผม คัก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  มาแล้วพี่น้องมาแล้ว แค่กินนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมเดี๋ยวขอหาหารูเพิ่มก่อนครับ ไปครับผม สนอม ทุกคนงานเข้าแล้ว นี่น่าจะติดแล้วนะครับผม ดูว่าตัวใหญ่ไหม ขออย่าให้หลุดนะครับ โอ้โหแผ่นหินด้วย โอ้หินก้อนเบ้อเร่อเลยครับ ดูโอ้โอ้นั่นขาด เชือกขาดเลยครับ โอ้โห โอ้ไหนว่าเหนียวครับ เชือกขาดเลยครับ ป๊อด ตัวใหญ่มากพี่น้อง โอ้ผมดูรีวิวมาเชือกนี้ ดู โอ้มันคมนะนี่มันบาดกับหินน่ะ ป๊อด โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้รูเท่าแขนเลยพี่น้อง โอ้เสียดายครับ หินมันเยอะครับผม โอ้ตัวใหญ่มากตัวนี้เนี่ยโอ้ครึ่งโลได้มั้งเนี่ย โอ้ติดแล้วนะโอ้ขาด เซ็งเลยครับพี่น้อง เอาละครับทุกคน โอ้เจ้ากระนุย โอ้ตื่นเต้น ตัวใหญ่มาอีกแล้วครับ คราวนี้ไม่น่าจะหลุดเพราะว่า ไม่มีหินครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู ดูรูทางเข้าครับดูหายใจเขา ไหนไหนเอ่ย นี่ ดูรูพี่น้อง นี่ดูขนาดรู พอ กำปั้นยัดเข้าไปได้ครับ โอ้ยรูสำแขนพี่น้อง ผมใส่ไปสองอันข้างบนอันนึงตรงน้ำอันนึงมันไปกินในตรงรูตรงน้ำครับ รูใต้น้ำครับผม นึกว่ายังไม่ติดครับผม ดึงขึ้นมามันดึงสู้ครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ หลุดไหมน้อง ไม่ อุ้ย ยังยังยัง ยังตึงอยู่ครับเชือกมันยาวพี่น้อง เชือกมันยาวเชือกมันยาว ขออย่าให้หลุดอีกนะครับ ตรงนี้ไม่ไม่น่าจะมีหิน ดูมาแล้วไม่เจอเลย อุ้ยดูพอดูแรกเลยครับความใหญ่ครับ เขี่ยวไม้ก่อน ไม่มีไม้เลย เอ๊ะ เอ๊ะอ่ะ ละ เดี๋ยว เอาไม้แทงครับ ใช่เอาไม้แทง เอาไม้แทงดูครับ ไม่โดนครับผม มันจะโดนฮะ เอ้ยอย่าขาดเลยผมไม่อยากดึงดึงมากกูขาดครับ ขาดไปแล้วนึงเสียดายมากเลย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ดูแรงครับ อือหือ อือหือ เชื่อไปทางไหน โอ้โหไม่รู้ลงน้ำตรงนี้พี่น้อง ผมแทงผิดที่เอ้ยขอโทษครับ ขอไป โดนกล้อง โอ้โหไม้มันแทงไม่เข้าครับ เฮ้ยปล่อยมาแล้วโอ้โห มาแล้วครับ สายใหญ่ครับผม อือหือ โอ้มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วโอ้ยกว่าจะได้สายใหญ่ครับ เฮ้ย ได้อยู่สามสี่ขีดครับ โอ้โห มาแล้วพี่น้อง มันมันครับผม มาเจออีกรูนึงครับพี่น้องครับ โอ้ รูใหญ่เหมือนกันครับผม นี่ฮะ ไม่รู้จะมีตัวไหมแต่เหยียบแป๊บนึงน้ำก็ใสแล้วครับ เปิดรูมานิดเดียวเองพี่น้องนี่รูนี้ ส่วนรูนี้ไม่แน่ใจครับว่าใช่หรือเปล่าครับรูมันมันแทงไปฝั่งนู้นนะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้แย่นี่ก่อนแล้วกันอันนี้คิดว่าใช่ครับ นึกว่ากินแล้วครับผม ไม่รู้ว่ารูไปทางไหนกันแน่ครับเหยียดได้นิดเดียวเอง รูกลมนะผม ไม่ดูไม่ไม่แบนไม่อะไรนะ ขอให้มีตัวครับขอให้ยังมีตัวนะ แต่ดูน้ำมันไม่พุ่งเลยครับผม เออ น้ำไม่พุ่งครับ อ่ะโอเคครับมาดูอันนี้ครับผม ดูคราวนี้จะติดไหมครับผม ดูไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ตกนิดนึงครับผม ตึงนะฮะเอาละ เอาละทุกคน ขออภัยครับ คราวนี้จะหลุดไหม เอาละ รูไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวน่าจะพอได้อยู่ โอ้โหแน่นตึกเลยครับ ไม่มีไม้แทงด้วยพี่น้อง อือหือ โอ้หลุดอีกแล้วพี่น้อง อะไร มาพุ่งอะไรตรงนี้ โอ้ หลุดอีกแล้ว โอ้ตายแล้วอันนี้ไม่กินนะครับ รูไม่รู้ว่า มัน อันนี้ขนาดไหนนะโอ้แต่รูใหญ่มากพี่น้อง ไอเชือกต้นขาดไม่รู้ว่าขนาดไหนยาวขนาดไหนครับ โอ้เสียดายพี่น้อง ถ้ามีเหล็กแทงนี่แจ๋วเลย มาดูอันนี้ครับ ดูนี้มากินดูดูตรงนี้ กินไหมอันนี้ก็หินเยอะครับ โอ้อันนี้ก็ไม่กินพี่น้อง ก็สรุปได้แต้มเดียวครับสองแต้มแหละ ถ้าเกิดไอ้แต้มนี้กินไม่ขาดก็สองแต้ม แต้มนี้รู้สึกจะใหญ่มากด้วยครับ เสียดายครับผมไอโซนฝั่งนู้นก็โอ้โหรูปลาไหลเยอะจริงพี่น้องไม่ได้โกหกแต่ว่ามันจะเป็นตะรูร้าง น่าจะอยู่ในป่าโซนฝั่งนู้นนะครับ ย้ายรูไปแล้วนะครับผมอยู่ในช่วง รกๆเนี่ยนะครับเพราะไอ้ที่ได้มาก็มีแต่รกๆทั้งนั้นเลย ที่ไปเจอมาครับผมไปเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านครับผมตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วกลับบ้านช้าครับวันนี้ครับ ผึ้งหลวงเดี๋ยวไปตีวันวันจันทร์ครับจะไปตีวันนี้เลยเดี๋ยวกูว่ามันจะเน่าก่อน มันจะไม่อร่อยนะครับ ไม่เน่าหรอกแต่มันไม่อร่อยนะครับปล่อยจะไปถึงพานมุมไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามแล้วก็แชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ